สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับแนวทางนะครับ สี่ ฮานอยเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี พัฒนานะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วยเนาะฮานอยของเรานั้น มาแค่เลข เขาเรียกว่าเลขเลขเด่นตัวรองนะครับ มาสองรอบหลุดไปสองรอบนะครับเนาะสายรูดสายเจาะไม่มานะครับพี่ๆฮานอยพิเศษผมให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกสอง สาม สาม ห้า สี่นะครับ ของเราสาม สามไม่มีนะเลขเบิ้ลเนาะเก้าไม่มาใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม สาม ฮานอยปกติให้สามกับหกผลที่ออกห้า สาม สี่ แปด หนึ่งนะครับอันนี้ก็เน้นสาม ห้าเนาะ เนี่ย เข้ามาสาม สี่นะครับ หกไม่มาท่านใดเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม สี่นะครับมาแค่เด่นรองนะครับสองรอบเลย ส่วน วี ไอ พี กับพัฒนาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หลุดนะครับ วี ไอ พี ให้สองกับแปดผลที่ออกเก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับอันนี้ก็หลุดไป พัฒนาให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกสอง หก สี่ หนึ่ง เก้า สี่เนาะสอง หก สี่ เก้า สี่ อันนี้ก็ไม่มานะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนในวัน เสาร์ที่ยี่สิบสามเนาะขอให้ปังๆนะครับแนวทางวันนี้ ฮานอยพิเศษนะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หก สอง หก ห้า หก เก้า สามตัวหก หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้าแล้วก็หก สอง ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขสองนะครับสายรูด ให้ไปที่เลขห้า ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้า สามตัวสอง ห้า เก้า นะครับผมก็ ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ หรือว่าสายวิ่งสายลูดนะครับขอให้มานะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี นะครับผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า สามตัวสองแปดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ให้สองกับแปดนะครับไม่มาเนาะวันนี้ขอให้มาใน ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้า รูดไปที่เก้า เก้าสาม เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก สามสี่ สามห้า สามหก สามตัวสามเก้าหกนะครับ เก้าหก เก้าสาม สามสี่ นะครับผมจะประมาณนี้นะครับแนวทางสี่ฮานอยของเราเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้นะครับเฮงๆปังๆนะครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเนาะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ